ก็กลับมาอยู่กับผม Zeronfex อีกแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใช่สังเวียน Minecraft ซึ่งผมก็มีแชมป์ใหม่นี่ Mutant Iron Golem ที่สามารถชนะ คู่ต่อสู้ได้ทุกทุกคู่ต่อสู้เลย ไม่ว่าจะใหญ่มาจากไหนก็ Mutant Iron Golem ก็ชนะได้หมดนะ ตั้งแต่ผมดูมาเนี่ย ไม่มีใครแพ้ ไม่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะเออ นอกจากจะโดนลุมจริงๆอ่ะ หรือไม่ก็ไม่สภาพเต็มร้อยอ่ะ ไปเราไปเริ่มดูกันเลยว่าเทนคิม แชมป์เก่าเราปะทะแชมป์ใหม่ Mutant Iron Golem ไป นี่ เขาก็มีท่า ท่าที่แบบถ้าศัตรูระยะอยู่ระยะไกลกันไปก็จะยิงแบบยิงเข้าไปเลยนะ เทนคิมโดนสองนะแตก โอ้ซึ่งเป็นหน้าเป็นที่เสียดายแชมป์เก่าเราโดนโค่นแล้ว หลังจากที่ สู้มานานมากใช่ไหมว่า Mutant Iron Golem นั้นเก่งแค่ไหน ผมจะลองเอา ตัวที่เก่งที่สุดใน Minecraft ซึ่งสามารถชนะบอสใน Minecraft ได้ นั่นคือ Warden สองตัวไป ปะทะ Mutant Iron Golem ซึ่ง Mutant Iron Golem ตอนนี้ก็ยิงปืนสวนไปนะ Warden ก็คำรามไปหนึ่งทีแล้วเข้าไปไฟนี่มีท่าหนามสุดอันแข็งแกร่งแล้วก็ยก แล้วก็ใช้ท่าตวัด ทุบ นี่ขนาดลุมสองนะเนี่ย Mutant Iron Golem นี่แข็งแกร่งมากโอ้โห อือแง นี่ Warden ก็ยิงสวนกลับไปนั่นแหละไม่ระคายเคือง Mutant Iron Golem เลย ซึ่ง Mutant Iron Golem ตอนนี้ก็ทุบไม่ยั้ง นี่ลุมนะเนี่ย โอ้ แตกแตกแน่นอน แตกไปแล้วหนึ่ง Warden เราตายไปแล้วหนึ่งซึ่งเหลืออีกหนึ่ง เดี๋ยวเดียวกันไม่น่าจะชนะ Mutant Iron Golem ได้ Mutant Iron Golem เป็นไงครับ อันนี้ทุบ ซึ่งผลก็มาออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วว่า Mutant Iron Golem นั้น <laughs> ชนะ Warden ได้ถึงจะโดนลุมสองแต่ถ้ามาห้าตัวก็ไม่ไหวนะฮะ Mutant Iron Golem นี่แตกเลยนะ เราได้แชมป์ใหม่แล้วนี่เขาไม่เคยแพ้ใครจริงๆ Mutant Iron Golem ซึ่ง Mutant Iron Golem นั้นแข็งแกร่งมากเกินไปผมเลยจะเอา tag team เลยนี่หวังว่าจะไม่ตีนะ <laughs> เฮ้ยอย่ามาตีกันดิ โอ้ตายโดน Mutant Iron Golem เล่นระหว่างตีกันผมลุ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 ม Mutant Iron Golem ไง ซึ่งไอ้เจ้านั่นตายไปแล้วรุดตายไปแล้ว แล้วก็ Iron Golem ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิม Mutant Iron Golem ซึ่ง Mutant Iron Golem นั้นแข็งแกร่งมาก ผมต้องนี่ต้องเจอกับ Mutant Zombie Piglin ไง Iron Golem อุ้ย ฟาดฟาดกันกลางอากาศ เป็นไงครับ Iron Go Mutant Iron Golem ยิงยิงสวนไปร่วงไปแล้ว ไหวไหมครับ ยังไหวไหม Mutant Piglin โดนซันร่วงไปยังไหวอยู่นะครับ Mutant Piglin เอาไงต่อครับ ฟาดไปหนึ่งที Iron Golem ตวัดขึ้น แล้วก็ใช้หมัด ซ้ายเวียง ใช้ใช้พลังหนามแล้วก็ร่วงไปอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่ง mutant iron golem mutant iron golem ยิงแล้วก็ร่วงไปอีกแล้วครับ อืม สามยกแล้วนะครับ ยกที่สี่ เป็นไง ยังไหวอยู่ ซึกก็โดนเสย น็อกอีกแล้ว แต่ซอมบี้ piglin ก็ยังไหวอยู่ iron golem ก็ไม่ได้กลัว ก็ตวัดขึ้นอีกรอบนึง แล้วก็เหวี่ยงหมัดใส่ ก็ยิงใส่น็อกอีกแล้ว น็อกกี่รอบแล้วแหละ mutant piglin แข็งแกร่งมากเลยนะครับ mutant iron golem โดนตวัดขึ้นอีกแล้วโอ้ โดนเหวี่ยงหมัด โดนยิงปืนใส่แล้วก็ร่วง ซอมบี้ piglin ก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ iron golem นี่ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะต่อกรได้จริงๆนะ เพราะเขาแข็งแกร่งมาก เจอกับ mutant เอ่อชื่ออะไรว่า บอร์เดอริง mutant บอร์เดอริงซึ่งตัวเล็กกว่ามาก อันนี้เป็นตัวลูกนี่แหละโดน iron golem ตวัดขึ้นอีกแล้วนะครับ iron golem ก็โดนคอม combo ใส่ไม่ยั้งเลย โดนตวัดขึ้นอีกแล้วซอมบี้เรา แล้วก็น็อกเอาไปอีกแล้วโอ้โห ไม่ นี่เอาผมเอาเด็กมาโดนรังเกได้ไงเนี่ยโอ้โห แต่เขายังไหวอยู่ครับ แล้วก็คำราม เรียกลูกน้องออกมา เพื่อจะที่จะมาลุม mutant iron golem แต่ mutant iron golem ใช้ท่าหนาม โอ้โหรอบตัว ลูกน้องกิกกี้ที่ใส่เอาไว้ตายเรียบเลยภายในครั้งเดียวโอ้โหโดน combo ยับยับเลยซอมบี้ โอ้โหโดนตวัดขึ้นอีกแล้ว โดนเหวี่ยงหมัดใส่โอ้โหแล้วโดนทุบไงเอาไงเอาไง โดนเสยหมัดคู่ โอ้แล้วซอมบี้เราก็ ลงซี่ไม่นอนซี่แง่ๆเลย แล้วก็เขายังลุกไหวนะครับ แล้วเขาก็คำรามเรียกลูกน้องออกมาอีกแล้ว เรียกลูกสมุนกิกกี้แล้วก็โดนหนามโอ้โหตายหมดเลย ซึ่งตอนนี้ก็ mutant ซอมบี้ก็ ลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับ แต่ก็โดนยิงแล้วโดนตวัดขึ้นมาอีก โอ้โห โดน ยังไหวไหมครับ ไหวไหมโดนไปกี่รอบแล้วเนี่ย ยังไหวนะครับ ยังลุกได้อยู่ mutant iron golem ก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรใดแต่ก็ยิง ยิงไปดอกนึง โดนปัดตายหมด โดนหนาม แล้วก็โดนลูกหลงซอมบี้บอสด้วยอีกโอ้โห โดนไปแล้วโดนตวัดขึ้น แล้วก็โดนหมัดใส่ร่วงไปอีกแล้ว ยังไหวไหมครับยังไหวอยู่ยังลุกได้ยังลุกได้ ใส่ลูกน้องมาอีกแล้วแล้วก็โดนยิงโดนยิงไปรอบนึง mutant iron golem บอกเลยว่าแข็งแกร่งมาก โอ้โหโดนตวัดขึ้นสองตัว โอ้โห ดูเดือดโอ้โห ไม่มีใครยอมใครนะครับ ซอม mutant ซอมบี้ก็ไม่ยอมโอ้โห โดนท่าหนาไปแต่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย mutant ซอมบี้ โดนตวัดไป ยังลุกได้อยู่ยังลุกได้อยู่นะครับยังนอนอยู่ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่ โดน mutant iron golem น็อกไป ลุกลุกอีกแล้วโดนตวัดขึ้นเลย คราวนี้ mutant iron golem ไม่รอให้รีเลือด ตวัดขึ้น ไม่ให้จังหวะไม่ให้จังหวะสวนเลย นี่โดนโดนโดนสวนไปดอกหนึ่ง ซึ่ง mutant ซอมบี้ก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ mutant iron golem ก็ยังคงเป็นผู้ชนะเหมือนเดิม ตัวต่อไปที่ mutant iron golem ต้องเจอก็คือนี่ mutant Vindicator Mutant โจรนั่นเอง เวียงเวียงเข้าไปเวียงไม่โดน <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว เอาไง mutant iron golem ไงโดนโดนปัดไป โดนปัดไปติดมุม อุ้ย mutant Vindicator ว่าไงโจร โดนทุบน็อก ยกสองเข้ามา Vindicator ก็โดน ไม่สามารถสวนได้เลยสวนได้แล้ว แต่ก็โดนนะครับยกสามเริ่มขึ้น Vindicator เดินมาแต่เอาขวานสับ iron golem ไปทีนึง ก็โดนเหวี่ยงมาทุบตาย เป็นคู่ที่จบไวมาก Iron mutant iron golem ไม่ได้แทบไม่ได้ทำอะไรเลย mutant iron golem จะต้องเจอกับนี่ mutant หมาโครงกระดูกอะ เอาไง โดน โดนตวัดขึ้น ฟึบ หืม โอ้ยโดนทีสองสองสามทีตายเลยเป็นคู่ที่จบจบไวกว่ากี่นี้อีกนะโอ้โห น่าเสียดาย มา ไอ้อันนี้เป็นลูกน้องอีโวเกอร์นี่หว่า โดนทีเดียวตายเลย จบไวกว่ากี่นี้อีกวิเดียวนี่เจอ mutant piglin iron golem ยิงเปิดก่อนเลย แต่ iron golem นั้นโดนฟันติดมุมเขาก็ไม่เกรงกลัวครับ พยายามจะออกจากมุมให้ได้ mutant piglin ก็โดนโดนสวนไม่ยั้งเลยใช้ท่าเหมือน Vindicator เลย ตอนนี้ iron golem <laughs> ยิงยิงไปทีเดียวน็อกเอาเลย เขาใส่กันแล้ว mutant piglin ก็สับไปก่อนแล้วก็หมุนใช้ท่าหมุนอีก iron golem พยายามปัดออกไม่ให้เข้าตัวได้ mutant piglin แต่โดนท่าหนามเข้าไป ก็เจ็บเหมือนกันแล้วก็โดนสวนตายคราวยกนี้ไม่ได้ฟันเลยครับ แพ้ไปอย่างง่ายดาย ดูต่อไปที่ golem mutant golem ต้องเจอคือเออลาวา ลาวาครับนะเป็น slime ที่เป็นลาวาติดไฟ golem ยิงไม่ได้ golem ยิงไม่ได้ก็ใช้ท่าหนาม แต่ก็ทำ damage ได้อยู่แต่ยิงใกล้ๆได้ชนะไปได้อย่างรวดเร็ว แข็งแกร่งจริงๆดูต่อไปที่ต้องเจอนะครับแควาลอตเป็นม้าโครงกระดูกที่มีแค่ครึ่งท่อน แล้วก็โดน iron golem เอ้ยเอ้ยอึดโอ้โหตาย ลัมเบอร์ ปะทะ mutant iron golem mutant iron golem ตวัดขึ้นไม่ให้มุดดินหนีแล้วก็ เหวี่ยงหมัดใส่ตายเลย แข็งแกร่งมาก คู่ต่อสู้ ตัวต่อไปที่ mutant iron golem เจอคือทอมิมิกเป็นกล่องนะกล่องหลอกลวง ยิง ยิงไม่เข้าเหมือนเดิมใช้ท่าหนามมือโดนแล้วเปิดเผยร่างจริงออกมาแล้ว ซัดกันแล้ว แต่ทอมิมิกไม่มีโอกาสได้ตีเลยโอ้โหโดนทุบตาย นี่แข็งแกร่งมากๆไม่มีใครโค่นล้มเขาได้เลย นี่สลาม แบะ <laughs> แตกเป็นชิ้นๆเลย โอ้โหโดนตวัดหายหมด เหลือตัวเดียว แล้วก็ตายไปแล้วโดนเหยียบ ไป ไม่ให้ iron golem พักนะนี่มอมอเป็น villager โรคจิต โอ้โหโดนสองทีตาย แล้วก็นี่ เลกี้ตี้ โอ้โห เหมือนเหมือนเต้าแกงอ่ะโอเว็กซ์แล้วกันนี่ เป็น ตัวอะไรไม่รู้นะครับ mutant iron golem ยิงไปตายเลย คู่ต่อสู้ตัวต่อไปที่ mutant iron golem ต้องเจอนะครับคือชาโดว์ เป็นผีที่ golem โจมตีไม่ได้นะครับ เสียเปรียบแล้วไงครับโจมตีไม่ได้เลย หาตัวไม่เจอ ฟาดไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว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  golem iron golem แพ้นะมีสิทธิ์แพ้นะ เอาชาโดดีกว่าชาโดโกงเพราะมันไม่มีตัวที่ให้แบบให้จับได้นะ อ่ะ เอ็นกาก้าแล้วกันนี่เอ็น มนุษย์อ้วน ตายเลย ซึ่ง ที่ผมเห็นนั้นก็มีแค่ชาโดนั่นแหละที่ชนะได้แต่มันโกงทำไมผมไม่เอามา นี่หมา หมา skeleton แต่ไม่ใช่ mutant โดนยิงแตกเลยทีเดียว นี่เอ็กซ์โลโตที่มีพลังพิเศษในการบินได้แต่ผมจะให้มันสู้ สู้กันก่อน ให้มันตีกันก่อนนะอยู่ไหนนี่ ไปตีดิ เลือกเป้าหมายเออยิงกันแล้วอืมโอ้โหน็อกเอา โดนน็อกในทีเดียว ซอมบี้ที่เป็นลูกสมุนของ mutant โอ้โหโดนยิงทีเดียว เกสนี่ โอ้โหโมเกสยังไม่ทันตอบโต้เลยโดน mutant iron golem ยิงใส่ตาย Skull Train ละรถไฟกระโหลก แต่คราวนี้ไม่ได้มาเป็นรถไฟ โอ้โหตายตายไหมเฮ้ยไม่ตายอึดอึดยังอึดยังอึดสู้ได้อยู่โห นี่อึดนะเนี่ย โหไม่ตายทีเดียว Bird Brain แล้วกันนี่ เออ สมองไก่ตายไปเลย บูคูเดน ตัวนี้โกงมากนะแต่โดน nerf รอดเนี่ยโหยังรอดแล้วก็ตายไปแล้วอ่ะ mutant เอ็กซ์โลโต อ่ะตีกัน อืม iron golem ยิงยิงไปหนึ่ง แล้วทำไมไม่สู้กันแล้ว เออเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ดินี่ตีกันแล้ว แล้วเอ็กซ์โลโตก็น็อกไปแล้ว รอฟื้นตัวอยู่ mutant iron golem ตอนนี้ก็ ภาคภูมิใจในความชนะของตัวเองนะ ไม่ไม่สู้ เอาหอเลยแล้วกันไม่สู้กันอ่ะ เจอตัวนี้แล้วกัน คูเกตนี่ โอ้โหโดน ยิงทีเดียวตายแต่ลืมไปตอนนี้มันตอนเช้านี่หว่าแต่ก็แพ้ iron golem อยู่ดี อ่า mutant Evoker ซึ่งเป็น mutant ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วสามารถชนะ mutant ตัวอื่นได้ iron golem ก็ต้องเจอนี่ คู่ต่อสู้ที่แบบเก่งกาจ ต้องโดนลุมอีก โอ้ คู่ต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุด mutant Evoker มันโกงตรงที่ว่ามันมีลูกน้องมาคอยลุมนะ เอาไงครับเอาไงเอาไง mutant iron golem เออไปสวนใส่ลูกน้องก่อน แต่หัวหน้ามันก็ตายแล้วนะ โอ้ อือหือ เหลือเหลือถ้าถ้าโดนหมัดนี้เข้าไปคือ mutant Evoker ตายนะถ้าไม่รีบฮิวเลือดอะ แต่ แต่แต่ลูกน้องมันเยอะเกินไปนะ ไม่เข้าใกล้แล้วยิงใส่เลย mutant Evoker ก็สแปมปล่อย skill ใส่รัวๆ ถ้า mutant iron golem นั้นสามารถเข้าได้ก็คือ mutant Evoker คือตายเลย mutant Evoker นี่คือเก่งที่สุดแล้วนะโหตายแล้วพูดไม่ได้ขาดคำเลย แต่ก็ยังเจอลูกน้องของ Evoker ซึ่งตอนนี้ก็ตายไปหมดแล้ว มาคู่ต่อสู้ตัวต่อไปคือวิญญาณ โดนซัดล่วงเลย Anvil Eater นี่เป็นสลามที่มีแท่งเหล็กอยู่ข้างใน โอ้โหตายเลย mutant iron golem มีเก่งมาก นี่เจ้าเพชร โอ้โห แอก ซัดหมอบทีเดียวเลยเจ้านี่คืออะไรไม่รู้ โอ้โหสายฟ้า เข้าไปช็อต iron golem แต่ เหมือนหาที่ให้ตัวเองตายมาคู่ต่อสู้ดิเป็นสมองปู เบโลเตน แต่โดนยิงก็ตายแล้วกากอยนี่ โอ้โห iron golem ยิงกากอยก็ หุ้ยกากอยมีปีก กันกระสุน iron golem ได้ ฉลาดนะเนี่ยแล้วก็ไปไฟต่อ อุ้ย โดนซัดไปไหนแล้วน่ะ ตายแล้วกากอย แล้วล็อกแรมเป็นแพะที่เป็นหินโอ้โห ไม่ได้รับ damage จากหนามเลยนะทีนี้แต่โดน ปัดล่วงเลย บูแจ็คเก็ต เป็น ตัวอะไรพึ่งหรือต่อ โอ้โหแต่โดนยิงตายเลย บูสไอ้ไอ้นี่เป็นกระดูกอมตะนะ โอ้โหโดนยิงตาย กระดูกอมตะผมว่ามันก็ไม่ตายหรอกมั้ง มันเป็นอมตะเออ สันล่วง อย่าให้มันเข้าใกล้ได้นะไอ้อุ้ยตายแล้ว อันนี้แล้วกันสปามีแทนดาวเนต ควางตีสูงเข้าไปแล้วทุบโอ้โหโดน เดือดดูเดือดทำไมครับอุ้ยอุ้ย ต้องดูมุมสูงนั่นแหละ เพราะถ้าดูมุมใกล้ๆมันไม่น่าเห็น เอาไงเอาไงเอาไง โดนโดนซัดโอ้โห คู่นี้ดูเดือดนะดูเดือด ตายโดนซัดหมอบ แต่เขาไม่ตายง่ายๆหรอกแค่น็อกเฉยๆเอ้ยวางวางผิดวางผิดวางผิดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยววางผิดอันนี้วางผิด อืมซัดซัดกันโอ้โห โดนซัดหมอบอีกรอบ ยังลุกไหวอยู่ ควางตีศูนย์ใน iron golem ก็ยิงสวน ล่วง ยังลุกไหวอยู่นะครับยังลุกไหวอยู่ ยิง ล่วงอีกแล้ว แข็งแกร่งจริง mutant iron golem แต่ว่าร่างกายตอนนี้แตกมากเฮ้ยเลือดเลือดแทบไม่ลดเลย โอ้โห เอาคงสูสี โดนซัดหมอบอีกรอบ mutant ดาวเนตยังไหวยังไหวปาตีศูนย์ไปโดนซัดหมอบขึ้นอีกรอบ ล่วงไหมไม่ล่วงยังเกิดคราวนี้ยังเกิดอยู่ โดนเหวี่ยงขึ้นโอ้โหโดนซัด โอ้โหโดนยิงสวนตายเลย ผู้ชนะคือ mutant iron golem แล้วนี่เป็นหมาเอเลี่ยน iron golem ก็ไม่รอให้ยืนนิ่งๆหรอก ทุบตายเลย ชนะได้อย่างง่ายเลยโดยที่ไม่โดน damage เป็นปู ปูไม้ที่น่าเกลียดตายแล้ว ตายแล้วโอ้โห ไอ้ล็อกแรมไปแล้วนี่ แคนเกอร์โอ้โห โอ้โหอามองอัดผมตายเลยสปินบอท โอ้โห โดนยิง ทาเป็ดอ่ะต่อ รัวๆโดน โดนซัดขึ้นอีกแล้วเสย ไม่ตายนะไม่ตายอึด ทำไม คือโดนยิงไม่ทันได้ยิงคืนแคนเนบอล โดนยิงตายไม่ได้สวนเลยทีนี้ ไวโรเดนเป็นหนูหนูผีโอ้โดนซัดตายเลย อิโนไม แมงปองแมงปองที่ประหลาด ตาย นี่ วิ ผีเจ้าผีหน้าที่มีแต่หัว โอ้โหโดนยิงตาย อ่ะให้ให้เยอะๆหน่อย ลุมลุมมีลุมมะเนี่ยโอ้โหตาย โอ้ ไม่มี ไม่แมงมุมแมงไอ้แมงป่องที่เป็นอะไรไม่รู้ โอ้โหโดนซัดตายเลย โคคัตเตอร์ กระดูกหิมะ ตาย เอมเบิล ไอ้มนุษย์ไฟโอ้ตายโดนยิง Bad apple แอปเปิลที่แย่ที่สุดโอ้ยคราวนี้เป็นแอปเปิลเนนจาด้วยน่าจะเก่งเฮ้ยก็เก่งจริงๆนะ พูดพูดอยู่ว่าเก่ง คอโร่ตัวอะไรเนี่ยปะการัง โหโดนยิงตายเลย เดดฮาว หมา อืมยิง หมา buff ได้ได้ buff ให้ตัวเองนะ แต่ยังไหวไหม หมากัดแรงที่สุดแล้วนะเลือดเท่าไหร่ ก็ไม่ลดอะไรเลยนี่หว่า ไฮล็อก เจ้าผีน้ำแข็งมั้ง ยิงไม่ได้วะ แต่เขาจะลอยหนีไปแล้วนะครับ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ไอ้ไอรอนโกเลม เอ้ยโดนกัดโดนกัดไปทีนึง ก็รู้อยู่ว่ายิงไม่ได้ก็ยังยิงอีก โอ้โหโดนสวนตายไหม ไม่โอ้โดนอีกรอบนึงตายเลยเดดวิล เจ้าเด็กผีเออตาย แบ็กริม มันเป็นสลามมันแต่ไม่มีแท่งเหล็กอยู่ข้างในมันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ คืออะไรไม่รู้ ตายเลย ก๊อก ไอ้อ้วนนี่ อู้ อู้ นี่อาตัสมันไม่ใช่อาตัสหรอกมันชื่อแรมเป็ด อาตัส หมัดไฟ โอ้โอ้ Iron Golem สวนไม่ได้ประชิดกันไว้ อูสวนไม่ได้สวนไม่ได้ เออจะโดนติดมุมโดนอัดติดมุมไหม สวนได้แล้วกี่สวนได้แล้ว เอ้ย โดนโดนต่อยติดมุมเมื่อกี้โอ้โห คู่ต่อสู้ที่แบบ โอ้ โห ใช้หนามโอ้ตายหมด อีถ้าไม่ใช้ท่าหนามคือตายแล้วนะไม่สามารถโจมตีได้ หนังสือ อืมตาย นี่เป็นคู่ต่อสู้ที่ทุกคนน่าจะรอคอยมานานมากแล้วนั่นคือ mutant ซอมบี้ ใส่กันเลยใส่กันเลยอื้อหือ เอาไงครับ mutant ซอมบี้โดดตวัดขึ้น ปุ๊บปุ๊บ จะสวนกันกลางอากาศแล้วแต่สวนไม่ได้อย่างงี้ Iron Golem mutant ซอมบี้ไม่ยอมแพ้ โดนยิงไปหนึ่งหมัด น็อกไปแล้วโดนล่วงเลย ยังไหวไหม จะนับหนึ่งถึงสิบแล้วนะเอ้ยยังไหวอยู่ อืม ไหวโอ้โห โดนปัดปิวเลยโดนยิงน็อกล่วง mutant Iron Golem ตอนนี้แข็งแกร่งเกินนะไม่มีใครที่เป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมได้เลย ยังไหวยังไหวซัดกันอยู่ โอ้โห เดี๋ยวฮักซอมบี้กับ Iron Golem mutant โอ้โห ล่วง ยังไหวไหมเอ้ยเอ้ยยังไหวยังไหวยังไหวอยู่ ซัดกันอีกรอบนึงเอาไว้เอาไปอีกตัวนึง เผื่อไม่ไหว ตัวล่วงไปแล้วแต่ mutant Iron Golem โดนยิงโดนยิงโอ้โห นี่ลุมสองเลย โอ้โหตาย โอ้โหโดนปัดกระเด็น ร่วง เดี๋ยว mutant ซอมบี้อีกตัว โดนปัดขึ้นอีกแล้ว อุ้ยตาย mutant Iron Golem ตาย ไฟครั้งแรกเลยที่ Iron Golem แพ้ภาพไม่เต็มร้อยด้วย อืม โดนโดนซัดโอ้โดนซัดขึ้น ตายตัวตายไปแล้ว โอ้ แต่เจ้านี่ยังไหวอยู่นะ อืมอืมโอ้โหล่วง สียิงอย่างเงี้ย พี่แท้ Iron Golem ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่ถ้าสภาพเต็มร้อยอะนะแล้วมาซัดกันใหม่ โอ้โห ตวัดขึ้นอีกแล้ว ผู้ตาย ไหวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ยังไหว ไปอีกรอบ นี่มันเป็นหน้าซอมบี้วิลเลเจอร์ด้วยนะ แต่มันไม่ใช่แต่ตัวไม่ใช่ซอมบี้วิลเลเจอร์เอาตายไปแล้ว ผู้ชนะคือ mutant iron golem ถ้าจบกับสังเวียนminecraftเพียงเท่านี้นะ เวลามันก็สามสิบนาทีแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย